คดีรอยเท้าในพิพิธภัณฑ์ ในเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของประเทศไทย มีพิพิธภัณฑ์โบราณคดีที่รวบรวมวัตถุโบราณและสิ่งประดิษฐ์จากยุคโบราณไว้มากมายในคืนหนึ่ง ที่พิพิธภัณฑ์จัดการแสดงนิทรรศการใหม่ ที่มีวัตถุโบราณล้ำค่าหลายชิ้น ดร.ณัชชานักโบราณคดีชื่อดังถูกพบเสียชีวิต ในห้องจัดแสดงร่างของเธอถูกพบอยู่ข้างๆ กับประติมากรรมโบราณที่ถูกทำลายและมีร่องรอยการต่อสู้ พันตำรวจโทสันนักสืบที่มีความเชี่ยวชาญในคดีที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และวัตถุโบราณถูกส่งมาสืบสวนคดีนี้เขาเริ่มจากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดนิทรรศการ 1. นายอาทิตย์หัวหน้าผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ อ้างว่าอยู่ในห้องควบคุมการจัดแสดงเพื่อดูแลการทำงาน 2. นางสาวรัชนีผู้ช่วยนักโบราณคดี บอกว่าอยู่ในห้องวิจัยเพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับการแสดง 3. นายเจษฎานักเก็บรวบรวมวัตถุโบราณ ยืนยันว่าอยู่ในห้องเก็บของเพื่อจัดเตรียมวัตถุโบราณ 4. นางสาวแป้งเจ้าหน้าที่การตลาดของพิพิธภัณฑ์ อ้างว่าอยู่ในห้องประชุมเพื่อพูดคุยกับผู้สื่อข่าว จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพันตำรวจโทสันพบหลักฐานสำคัญ รอยเท้าดินโคลนที่พบในห้องจัดแสดง วัตถุโบราณที่ถูกทำลายและมีรอยเลือด สมุดบันทึกการทำงานที่มีลายมือเขียนของผู้ต้องสงสัย กล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพผู้ต้องสงสัยในคืนเกิดเหตุ การสืบสวนเพิ่มเติมเผยข้อมูลที่น่าสนใจ 1. ดร.ณัชชากำลังศึกษาการขุดค้นโบราณวัตถุที่สำคัญ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงความรู้ทางประวัติศาสตร์ 2. มีข่าวลือเกี่ยวกับการค้นพบวัตถุโบราณที่มีค่าและสามารถนำไปประมูลได้ในตลาดมืด 3. นายอาทิตย์มีปัญหาทางการเงิน และหวังจะได้ผลประโยชน์จากการประมูลวัตถุโบราณ 4. นางสาวรัชนีมีความขัดแย้งกับดร.ณัชชาเกี่ยวกับวิธีการศึกษาและการเผยแพร่ข้อมูล 5. นายเจษฎามีปัญหากับการจัดการวัตถุโบราณ และเคยมีข้อพิพาทเกี่ยวกับการเก็บรักษาวัตถุโบราณ ระหว่างการสืบสวนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อมีคนพยายามลักลอบขโมยวัตถุโบราณ จากห้องเก็บของแต่พันตำรวจโทสันสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ทันนำไปสู่การค้นพบเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าของโบราณ หลังจากรวบรวมหลักฐานและวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด พันตำรวจโทสันเรียกทุกคนมาพบและเปิดเผยความจริง คดีนี้เป็นการฆาตกรรมที่เกิดจากความโลภและความขัดแย้งเกี่ยวกับการค้าของโบราณที่มีมูลค่าสูง ดร.ณัชชากำลังจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการค้นพบโบราณวัตถุที่มีค่า ซึ่งทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มต้องการปกปิดความลับนี้ นายอาทิตย์และนายเจษฎาร่วมมือกันวางแผนการฆาตกรรม เพื่อปกปิดการลักลอบค้าของโบราณและเก็บผลประโยชน์จากการประมูลวัตถุโบราณ นางสาวรัชนีรู้เห็นเป็นใจและช่วยปกปิดหลักฐาน เพื่อให้แผนการของพวกเขาลุล่วงไปได้ นางสาวแป้งไม่ได้มีส่วนในการฆาตกรรม แต่เธอรู้เห็นเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น แผนการพลาดเมื่อเกิดการต่อสู้กัน ทำให้ดร.ณัชชาเสียชีวิต การเปิดเผยความจริงนี้สร้างความตกใจให้กับทุกคน และนำไปสู่การจับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมถึงเครือข่ายที่พยายามลักลอบค้าของโบราณ เหตุการณ์นี้นำไปสู่การทบทวนมาตรการการรักษาความปลอดภัย ในพิพิธภัณฑ์ และการป้องกันการลักลอบค้าโบราณวัตถุมีการจัดตั้งหน่วยงานพิเศษ เพื่อดูแลความปลอดภัย และความโปร่งใส ในการจัดการวัตถุโบราณ นิทานสืบสวนเรื่องนี้นำเสนอประเด็นเกี่ยวกับการลักลอบค้าของโบราณการรักษาความปลอดภัย ในพิพิธภัณฑ์ความโปร่งใส ในการจัดการโบราณวัตถุ และความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวม